ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ผมกำลังจะทอดไข่ดาวของผมที่ อร่อยอร่อยมากนะ มี FC ถามกันมาเยอะเลยนะครับ อันนี้ทอดด้วยน้ำมันมะกอกนะ นะครับ Olive Oil ว่า ลัคนาราศีไหนบ้างช่วงนี้ที่การเงินการทองจะขยับดีขึ้นนะ บ่นกันอุบเลย ผมว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแม่งไม่ค่อยดีหรอกจริงๆ ผมว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหรอกนะฮะ ก็มาดูแล้วนะครับ เวลาเราดู โหราศาสตร์ ก็เวลาดูเรื่องการเงินการทองก็ต้องมาเน้นที่ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นหลัก แล้วก็ดาวที่ไปอยู่ในเรือนการเงิน นะครับ เอาอย่างนี้ไม่ต้องเอายาวมากหรอกเดือนกรกฎาคมเนี่ย นะผมว่าชาวลัคนาราศี เมษ นะ เมษ กรกฎ นะครับ แล้วก็ธนู แล้วก็ กุมนะ มิถุนด้วย สี่ลัคนานี้การเงินจะขยับดีขึ้น นะครับ เมษ กรกฎ เมษ กรกฎ ธนู กุม มิถุน นะสี่ลัคนาเนี่ยการเงินการทองจะขยับดีขึ้น ดูจากดาวที่มีการขยับเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ดูจากดาวที่มา สัมพันธ์กับดาวที่ขยับเปลี่ยนแปลง ก็น่าจะเป็นเนี่ย 4-5 ลัคนานี้แหละ นะครับดีขึ้นหมายความว่าการเงินจะคล่องตัวขึ้น แสดงว่าก่อนหน้านี้แม่งก็ไม่ค่อยคล่องตัวถูกไหม นะฮะน่าจะขยับดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวดาวก็จะมีการขยับอีก แน่นอนที่สุดคือดาวเกตดวงหนึ่งนะที่ขยับ แล้วก็ดาวอาทิตย์ นะ แต่ดูแล้วยังไงชาวลัคนาราศีเมษอ่ะผมว่าการเงินเขาต้องดีขึ้นแน่นอน นะฮะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเด่นชัดดาวเจ้าเรือนการเงินเขาไปอยู่กับดาวคู่มิตรนะอันนั้นประการที่1แล้วก็ประการที่2คือ นะฮะประการที่2คือดาวลาภดาวเจ้าเรือนลาภเขาอ่ะ ก็ไปอยู่กับดาวคู่มิตรอีก แสดงว่าเขาจะมีโชคดีเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์เรื่องอะไรต่างๆแน่นอนนะนั่นแหะคือชาวลัคนาราศี เมษนะครับส่วนกรกฎเนี่ยเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะมาทับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ แน่นอนว่า กรกฎการเงินจะดีขึ้นแล้วก็ดาวลาภเขาคือดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินอีกโอ้โหกรกฎนี่ผมว่าจะรับทรัพย์ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยผมว่าสำเร็จ แน่นอนสำเร็จไม่ยากเลยชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ส่วนชาวลัคนาราศีกุมดาวการเงินเป็นราชาโชคอยู่แล้ว นะครับดาวการเงินดาวเจ้าเรือนลาภเป็นราชาโชคอยู่แล้วน่าจะมีความโชคดีเกี่ยวกับ อาชีพที่2โปรเจกต์ใหม่ๆเรื่องออนไลน์ต่างๆเป็นไปได้ว่า จะมีความสำเร็จได้ไม่ยากอีกเหมือนกันน่าจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันที่ดี นะฮะส่วนชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย การเงินก็ ติดติดขัดขัดเหมือนกันนะช่วงที่ผ่านมานะครับสิ่งที่จะได้ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่เดี๋ยวดาวขยับขยับขยับตรงนี้ก็น่าจะขยับดีขึ้น นะครับนั่นคือชาวลัคนาราศีธนู หรืออย่างชาวลัคนาราศีมิถุน นะดาวเจ้าเรือนของตัวเองก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน นะครับไปอยู่ในเรือนการเงิน นั่นก็หมายความว่า น่าจะรับทรัพย์รับโชคโปรเจกต์น่าจะค่อยๆทยอยสำเร็จ นะก็นี่แหละประมาณ 4-5 ลัคนาราศีนี้ ที่ดาวการเงินน่าจะขยับดีขึ้นแล้วก็ เปลี่ยนแปลงดีขึ้นกว่าช่วงต้นเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกว่าต้นเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอะไรผมบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจะมีดาวขยับอีกฉะนั้นดาวมีการขยับตรงนี้นะครับในหลักของโหราศาสตร์เขาอธิบายไว้ว่า ดาวการเงิน ดาวลาภขยับแล้วก็ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวแทนการเงินที่ขยับด้วยนี่แหละเวลาเราพยากรณ์อะไรเราก็ต้องดูดาวสำคัญสำคัญพวกนี้ นะฮะนี่ผมกำลังทอดไข่ดาวอยู่นี่ใบที่3แล้ว นะฮะชอบทานแล้วก็ อร่อยโอ้โหอิ่มไปถึงบ่ายเลย นะฮะแล้วก็ชอบทอดด้วยน้ำมันมะกอกผมว่ามีประโยชน์อ่ะเนี่ยดีมาก นะครับเนี่ย นะฮะ เนี่ย ฟู้ดเลยแหละ นะครับไม่มีไขมันทรานส์ นะ น้ำมันมะกอกเนี่ยดีที่สุดเลยนะฮะแล้วก็น้ำมันหมู เมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆผมคิดว่าน้ำมันหมูแม่งไม่ดีไปคิดว่าน้ำมันพืชแม่งดีที่ไหนได้ไอ้น้ำมันพืชเนี่ยแหละแม่งตัวไม่ดีเลยนะฮะ ใช้ได้แต่น้อย นะฮะ ถ้าเกิดทอดด้วยน้ำมันมะกอกได้แต่มันก็แพงอยู่นะ อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้ว่านั่นนะมันก็แพงอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ทอดแม่งทุกวันหรอก นะฮะบางทีเราก็กินอาหาร ต้มบ้างแกงบ้างถูกไหมมันก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ก็ทอดอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว นะทักทาย FC ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขอย่าลืมนะ5ลัคนาราศีที่การเงินจะดีอธิบายไปแล้ว ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ 12 ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ